ก็สวัสดีครับ ก็เมื่อวานนะครับก็กินเต็มเป็นที่เรียบร้อยครับ ในคู่ของ โมสูงครับทาง YouTube นะครับ ก็ แตกครับผมแล้วก็ในกลุ่มก็แตกเหมือนเดิมครับสูงแรกครับ แล้วก็ บิน รวมนะครับ ในกลุ่มก็ยังแตกเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูคู่ ในลีกของลาลิก้าสเปนนะครับบาร์ซ่าเจอกับมายอร์กาเนาะ ก็นะครับ ในส่วนของบาร์ซ่านี่มีการแข่งจาก UCL มาแล้วนะครับ ผมคิดว่า ในส่วนนั้นเขาฟอร์มดีอยู่แล้วนะ ถ้าอยู่ในส่วนของลีกนี่คะแนนก็คือแบบ เรอัลมาดริดก็กำลังตามนั่นแหละครับ แต่ว่าผมคิดว่านาทีนี้นี่บาร์ซ่าฟอร์มนี่กำลังมาครับ ผมคิดว่า บาร์ซ่านี่ก็น่าจะต้องเอาเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะยิงขาดหรือเปล่านะครับคือต่อเยอะเหมือนกัน นะ ฟอร์มบาร์ซ่าคือนี่ ดีอยู่แล้วนะครับ ฟอร์มดีเลยครับในบ้านนะครับ คือตั้งแต่มี ลามินยามาลนะครับ หนุ่มยะลาเข้ามานี่ก็คือแบบ ทำให้แบบ control บอลได้ดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มาดูในฟอร์มของเหย้าเยือนนะครับ ก็ ดีครับ มีแพ้แค่1นัดนะครับ ดูสิครับ การเล่นของเขานี่ถือว่าดุเลยนะ ไปเจอเซลตาบิโก้ก็ยังเฉือนชนะมาได้นะครับ แต่ว่า ตอนนั้นคือไม่ข้ามครับ คือต่อเยอะเกินไปครับ แต่ยิงไม่ถึงเนาะผมก็กลัวรอบนี้ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ มาดูในส่วนของมายอร์ก้านะก็ แพ้2นะเสมอ1ชนะ2มายอร์ก้านี่ฟอร์มแต่ก่อนนี่แย่นะครับ แต่ฤดูกาลนี้นี่ เขามาครับ อย่าดูถูกนะครับมายอร์ก้านี่ฟอร์มกำลังอึดเลยแนวรับนี่ถือว่าสุดยอดนะ แต่ว่านะการเปรียบเทียบผลบอลนะครับของบาร์ซ่านี่คือดีกว่าอยู่แล้วเห็นๆนะครับค่าเฉลี่ยประตูของเขาคือ ยิงเยอะอยู่แล้วนะ อย่างที่ว่านะครับมายอร์ก้าเขาเป็นแนวรับนะ แนวรับแนวสวน นะเปอร์เซ็นต์การยิงไม่ได้เยอะก็จริงแต่แนวรับนี่คือแบบหนาแน่นทีเดียวเลยนะครับ ถือว่าน่ากลัวอยู่ แต่คิดว่าบาร์ซ่าก็น่าจะเฉือนไปได้เนาะ เพราะว่าฟอร์มต่างๆในฤดูกาลนี้นี่คือ กินขาดจริงนะผมชอบนะบาร์ซ่า จริงถ้าจะไปบาร์ซ่าคือไปบาร์ซ่าเลยนะครับ แต่ถ้าไปมายอร์ก้าคือต้อง 2.2 ขึ้นนะ ผมคิดว่าน่าจะ คือไม่รู้ว่าจะยิงขาดหรือเปล่ามันดูยากนะมันมองยากนะครับนาทีนี้ กลัวเก่งๆนะ สำหรับผมนะผมชอบ สกอร์สูงมากกว่านะผมดูแบบดูแล้วมันแบบ คือมันลุ้นในการยิงมากกว่า บาร์ซ่าจะยิงก่อนหรือมาโยก้าจะยิงก่อน นะอาจจะ 2-1 หรือ 2-2 ขึ้นก็ได้หรืออาจจะพุนก็ได้นะครับเพราะว่าบาร์ซ่านี่เปอร์เซ็นต์การยิงนี่คือเยอะมาก เกือบ 50% ได้นะครับการยิงของเขา ก็ครับใครชอบก็ลุยครับ over score เหมือนเดิมครับผม ก็ ช่วยกดติดตามแล้วก็ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับขอบคุณครับผม